ขอวันลงทะเบียนบัสสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กลุ่มไหนมีสิทธิ์รับเงินฟังรายละเอียดในคลิปสวัสดีค่ะกลาบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมาพบกันในวันที่4กลกุมภาพันธ์สองพ และเช่นเคยค่ะทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ hey, ก ton, ับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์2565ที่ผ่านมาที่ประชุมครมได้เห็นชอบหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี2565 ด้วยกำหนดเป้าหมายไว้ที่20ล้านคนคาดว่าจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ได้ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปซึ่งในการลงทะเบียนรอบนี้นะคะจะเปิดให้ผู้ที่มีบัตรลายเก่าและลายใหม่ที่ยังไม่เคยมีบัตรเข้าร่วมสมัครคัดกรองสิทธิ์ได้ผ่านทั้งช่องทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์รวมถึงจุดลงทะเบียนที่ภาครัฐเตรียมไว้ให้เช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยที่ว่าการอำเภอส่วนเงื่อนไขคัดกองคุณสมบัติรอบใหม่จะมีการเพิ่มเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทซึ่งเป็นเงื่อนไขใหม่มาใช้คัดกองโดยคิดจากการนำรายได้ทุกคนในครัวเรือนมารวมกันและหารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือนซึ่งหากเกินคนละ1 0 0 0 0แสนบาทต่อปีจะถือว่าไม่ได้สิทธิ เพื่อปิดช่องโหว่ไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาร่วมนอกจากนี้ยังมีเพิ่มเกณฑ์การตรวจสอบวงเงินกู้เช่นการไม่มีหนี้บัตรเครดิตวงเงินกู้บ้านไม่เกิน1.5ล้านบาทวงเงินกู้รถไม่เกิน1ล้านบาทด้านน,นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครมอมีมติเห็นชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี2565และเห็นชอบร่างประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการดำเนินงานและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องรวมทั้งช่วยเหลือกลุ่มตกหลน่นให้สามารถเข้าถึงโครงการโดยมีกลุ่มเป้าหมายประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการประมาณ20ล้านคน คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลายเดิมและผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ลายใหม่ค่าสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม2565นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้กำหนดและแนวทางการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อยที่ไม่มีบัตรสวัสดิการและปัญหาผู้ที่มีบัตรไม่ควรได้รับสิทธิ์ทั้งนี้จะมีการเปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และจะมีการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละครั้งอีกด้วยสำหรับผู้ได้รับสิทธิจากโครงการปี2565จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนื่องจากบัตรสวัสดิการที่ได้เริ่มใช้งานตั้งแต่เดือนตุลาคม2560มีอายุการใช้งาน5ปีและจะหมดอายุในเดือนกันยายน 2,565ซึ่งจะช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันใหม่อีกทางลดปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์บัตรประจำตัวประชาชนหรือการนำบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลอื่นไปใช้สิทธแิแทนและช่วยลดการทุจริตเช่นกรณีร้านค้าเก็บบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้เอง นายธนกรกล่าวอีกว่าโครงการลงทะเบียนปี2565มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการดำเนินการบางประการที่แตกต่างกันโดยส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มเติมเงื่อนไขเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและการดำเนินการให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทําทำให้ข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน ไม่สามารถสะท้อนข้อมูลของผู้มีรายได้น้อยได้อย่างแท้จริงจึงจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการแห่งรัฐอย่างครบวงจรเป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี ที่มุ่งเน้นในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและมุ่งเน้นให้เกิดผลสำลีควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนและเกิดประโยชน์สูงสุดและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ